สวัสดีครับวันนี้เราได้ดอกลำโพงแคปร่ามาอีกแล้วครับผมสั่งไปคู่ไม่ใช่คู่ดิสั่งไป2คู่ครับก็คือสีดำ1คู่แล้วก็สีเหลืองอีก1คู่ครับสีดำมันมาส่งก่อนนะเนี่ยสีดำผมลองเสียงไปละไปดูในคลิปเก่าๆของผมเดี๋ยววันนี้เราจะมายังไม่ลองแล้วกันวันนี้เรามาดูตัวดอกสีเหลืองกันบ้างครับพอดีของเพิ่งส่งมาถึงไงครับของมันขาดตลาดนะราคาอยู่แค่100กว่าบาทเองแต่ปัญหาคือตอนนี้ร้านที่เราซื้อกัน100กว่าบาทนะมันลบสินค้าออกไปแล้วครับคาดว่าคงไม่มีสินค้าตัวนี้แล้วครับไม่แน่ใจว่าจะหลุดมาอีกหรือเปล่ากับลำโพงที่เป็นดอกแคปล่าตัวนี้ครับตัวนี้ผมได้มาดอกละประมาณ150 บาทนะผมซื้อมาทั้งหมด4ดอกก็มันอยู่แค่ประมาณ500กว่าบาทเองรวมส่งด้วยนะนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเราจะลองเสียงเดี๋ยวค่อยอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเรามาดูตัวงานกันก่อนเสียงตอนแรกผมก็นึกว่าออร่านี่เทพสุดแล้วแต่พอมาเจอลำโพงของดอกแคปล่าตัวนี้ทำให้ผมรู้ว่ามันยังมีลำโพงที่เสียงดีกว่านี่ครับเป็นไงตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ150 บาทนะแต่เสียดายหาซื้อไม่ได้แล้วครับราคานี้ร้านมันปิดไปแล้วยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านมันไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันเอามาเติมครับแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นสินค้าหมดเลยนะมันขึ้นว่าไม่มีสินค้าชิ้นนี้แล้วมันลบทิ้งไปแล้วครับดูครับโดยจะให้ดูดอกมันจะเป็นดอกที่เป็นแคปล่านะแล้วผมมองว่ามันเป็นใยถักแท้นะครับเนี่ยมันไม่ใช่ของปลอมเลยนะเนี่ยมันเป็นใยที่ขึ้นรูปขึ้นมาเลยนี่ครับราคาทั่วๆไปมันจะขายอยู่ประมาณ600มั่งบางทีก็จะลดเหลือ300ครับแต่ถ้าเจอราคา100กว่าบาทผมบอกให้คุณกดหมดหน้าตักเลยมีเท่าไหร่กดให้หมดเลยครับเนี่ยครับเสียงดีมากครับตัวสีดำนะเพราะว่าสีเหลืองผมยังตอบไม่ได้ว่าเสียงดีหรือเปล่าโดยสเปคของมันนะครับดอกนี้จะเป็นดอกลำโพงขนาด3นิ้ว3นิ้วโดย3นิ้วนะจริงๆมันมีให้เลือกให้ทดลองเล่นกันเยอะครับไม่ว่าจะเป็นดอกออร่าแต่ก่อนผมชอบดอกออร่ามากเลยนะดอกออร่าอยู่ในตู้นี้ผมขี้เกียจแกะหน้ามันอีกแล้วเดี๋ยวตู้นี้จะเอายังไงดีวะเนี่ยจะทดสอบจะแกะก็ขี้เกียจจังเลยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าผมจะทดสอบเสียงกับมันยังไงดีกับดอกสีเหลืองแต่ผมดูแล้วมันเหมือนกันนะมันเหมือนกับสีดำครับเพราะว่าตัวลำโพงของมันวัดขนาดให้ดูครับมันจะเป็นดอกขนาด3นิ้วนะ3นิ้วเขาจะวัดตรงขอบนี่นะเนี่ยเห็นไหม วัดแค่ขอบมันครับ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 3 นิ้วพอดีเลยเห็นไหม 2.99 เนี่ย 3 นิ้วพอดีแล้วแหละ นี่ครับเขาจะวัดแค่ขอบนี้นะลำโพง 3 นิ้วอ่ะ ก็คือมันจะคือขอบข้างในมันเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเทปโฟมอยู่ครับ เห็นไหม มันจะเหมือนพวกดอกออร่าแหละมันจะมีเทปโฟมเพื่อทำให้มัน เป็นสูญญากาศดีๆครับ เนี่ย แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะ ลงไม่พอดีหรอกครับ มันน่าจะมีเทปโฟมให้เยอะกว่านี้นะ ตัวนี้มันมีน้อยไปหน่อย เพราะว่าเวลาประกอบจริงเนี่ยมันจะติดขอบตรงเนี้ย เราต้องดัดให้มันเอียงๆหน่อยครับ โดยตัวความลึก ความสูงของมัน จะอยู่ที่ประมาณ เอาหน่วยเป็นนิ้วแล้วกันเนาะ ไอ้เวอร์เนียผมก็เออจังเลย เวอร์เนียถูกๆครับอันละ100นี่ครับความสูงของมันเผื่อใครประกอบแล้วจะได้ดูว่ามันจะติดแม่เหล็กแม่เหล็กมันจะไปติดอะไรหรือเปล่า ก็เนี่ยครับ อยู่ประมาณ 2.11 เป็นไง ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ความโตของตูดมัน ความโตของมันอยู่ที่ 2.63 ครับ เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรครับ ผมเลือกดอก 4 โอห์มมานะ เพราะว่าผมอยากได้ 4 โอห์ม เพราะว่าผมจะมาต่อกับเสียงแหลมไง เสียงแหลมผมก็ 4 โอห์มเหมือนกันไง ถ้า 4 โอห์มแล้วก็มาขนานกันก็จะลง 2 โอห์ม เนาะ ส่วนเสียงยังไงเดี๋ยวค่อย มาดูแล้วกันครับ เดี๋ยวผมคงทำอีกคลิปหนึ่ง แต่ว่าผมจะใส่ตู้ไหนดี ไม่อยากจะรื้อตู้นี้เลยเพราะว่าประกอบไปแล้ว อาจจะประกอบตู้ใหม่ครับ เพราะว่าตู้แบบนี้ผมสั่งมาเต็มเลย <laughs> ไอ้ตู้ทรงแบบเนี้ย 3 นิ้วเนี่ย ผมสั่งมาเพียบเลย แต่ว่ามันยังไม่ได้หุ้มหนังไง ถ้าจะหุ้มหนังก็ขี้เกียจยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าจะเอาไอ้ดอกสีเหลืองนี่ไปใส่ตัวนู้น เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวทำคลิปประกอบกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปแล้วครับ สวัสดี